วันนี้เราจะมา แยกมะละกอให้ดูนะคะ มะละกอที่เพาะเอาไว้เพาะชำ แล้วจะแยก แยกใส่ถุงชำอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวจะมีคนแยกมาทำให้ดูนะคะ
ต้องไปเตรียมดินก่อน
คนแยกไปเตรียมดินอยู่ เรากำลังตักดินใส่ถุงดำ เพื่อที่จะไปชำมะละกอนะคะ ดินที่เราใช้ก็จะเป็นดิน ธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ ดินที่มันมาที่มันมาจากกับน้ำท่วมอะค่ะ ไปแล้วนะคะ ดินตามดินไป มาแล้ว แล้วก็เทดินแบ่งออกหน่อยนึง เพราะมันเยอะเกิน แบ่งใส่หม้อไปเลย แล้วก็ ขุดมะละกอลงไป เอาต้นกล้าขึ้นมา ใส่ไปในถุงชำ ต้องชำอีกประมาณกี่วันคะ ถึงจะ <laughs> มีเสียงแว่วๆจากเมฆมาว่ายี่สิบวัน
ถูกต้องครับ
อ้าจริงอะ
ยี่สิบวันหนึ่งเดือนหนึ่ง
จริงเหรอ เมฆเก่งอะ ยี่สิบวันถึงสามสิบวันนะคะ ก็เอาไปลงดินได้ แล้วต้องชำ
ตั้งไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเอารดน้ำ
ในที่ ที่ร่มเหรอ หรือว่าแดดส่องนิดนึง
ใช่ ให้มีแดดด้วย
รดน้ำยังไงเนี่ย เช้าเย็นเหรอ
วันละครั้ง
วันละหนึ่งครั้ง มะละกอพันธุ์อะไรคะ
เป็นฮอลแลนด์ศรีสะเกษอะ
<laughs> จริงเหรอ ฮอลแลนด์ศรีสะเกษมันมีด้วยเหรอ
ก็เขาปลูกที่ศรีสะเกษแล้วมันดี กว่าพันธุ์เดิม
อื ม คนนี้นะคะ อยากเป็นเกษตรกรมากเลยค่ะ คนเนี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยคนเนี้ย ชอบปลูกนั่นปลูกนี่ ปลูกอะไรมั่งแม่
มะละกอกล้วย มะพร้าว
อืมมะละกอกล้วยมะพร้าวเมฆบอกมา เมฆเมฆขอเชิญทางนี้หน่อยค่ะ ขอเชิญคุณเมฆหน่อยค่ะ
ไม่ได้
อีกต้นหนึ่ง ฮอลแลนด์นะคะ ฮอลแลนด์ ฮอลแลนด์นี่ก็จะไว้กินสุก ไม่ตำ ไม่ใช้ตำส้มตำนะคะ เพราะว่า มันจะไม่กรอบใช่ไหม
อืม
อีก ยี่สิบถึงสามสิบ วันเราก็มาดูกันใหม่นะคะ อันนี้เป็นต้นที่ขึ้นเอง ขึ้นเอง ขึ้นมาเอง หรือเพาะไว้ก็ไม่รู้ อันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าต้น หกต้น เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด โอ้โห